เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วตูตาไปแล้วตูตาไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตูตามาแล้วเฮ้ยเฮ้ย ขอกล้วยนะครับ กล้วยมาเลยบ่ทันใจหลาเลยเบิดแล้ว สวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับช่องเบาตามติดชีวิตช้างน้อยมิ่งมงคลนะครับผม เดินไปแล้วเดินไปไหนแล้วค่อยๆเดินไปเอาอาบน้ำตอน สายๆนะวันสายๆนี่ดิตรงนี้ เฮ้ยถอยไม่เอาไม่เอาเบียดไปปะ ไปพุ่น พี่ไงตรงนี้แม่ ไปแล้วได้ยินเสียงแม่เรียกแล้วมีอะไรครับเนี่ย แม่ได้อะไรมานี่เร็วๆมานี่มานี่ทำพี่ หมุนมา เร็วๆฝั่งนี้ มิ่ง เร็วๆมาเรียกไปไหม เร็วๆ
กล้วยแล้ว
ถอยถอย มาพี่เร็วๆไปแล้วไปไหนแล้วเอ็นมาเอ็นมา
เป็นงานแล้ว
มาถอยมาถอยมา พี่ท่านพี่แม่มาป้อนท่านพี่แม่ ขึ้นเหลียวไปเดี๋ยวบ่ทั้งมันติดเสาตัวเนาะเออ มาแล้วไปไหนแล้วไป ยังตามไปแล้วไป พาไปเรียนหนังสือดิ ไปหัดกอเอ๋ยกอไก่ดิมันได้หรือเปล่าเนี่ย
เออก็ใส่
เออในโน้ตสมุดโน้ตเอานั่งลงนั่งลงนั่งลงเรียนดินักเรียน
ก่อนนั่งลง
นั่งลงนั่งรอก่อน นักเรียนนั่งรอก่อน นั่งลงรอดิ
นั่งลงก่อนนั่งลง
นั่งลงดิ เออ นั่งรอแล้ว โอ้โห นั่งรอแล้วนักเรียน วันนี้คุณครูพามาเรียนอะไรวิชานอนกิน วิชานอนกินบ่
นอนกินแบบนี้
ไหนท่าอ้อนทำไงท่าอ้อน
นอน
ท่าอ้อนก่อน
นอน
เอาท่าอ้อนทำไง ทำท่าอ้อนก่อน ไหนท่าอ้อนทำไงอ้อนขอก่อน อ้อนขอก่อนเอ้ยเอ้ย
เอาลุกแล้ว
เอ้ย ถอยตั้งหลักก่อนเอาไหม
เป็นอย่าง
เฮ้ยถอยตั้งหลักแล้วเอาไหม ฮึบ อ้อนดิ โบกแล้วโบกขอแล้วขอ
คานมาคานมา มาดูนะคะว่าพี่จิ๊บจะสั่งได้ไหม
ไปเดี๋ยววะไปเดี๋ยววะเอาไปไปไป เฮ้ย เฮ้ยไปแล้วตูตาไปแล้วตูตาไปแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตูตามาแล้วเฮ้ย เฮ้ยตูตาไปไหนเฮ้ย
เดี๋ยวเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
มา
เฮ้ยตามมาดิเฮ้ย
มาลุกมา
เฮ้ย มาเถอะพี่ เอามาเร็ว ดี
มาคานมาคานมา
ตึบ
คานมา
ตึบ ตึบ ตึบ
คือเบียดฟังคุณแห้งแต่
ทหารตุ่มเตรียมเร็วๆทหารอาปากแล้วกล้วยผมกล้วยผม
มา เร็วเร็วมาเร็วมา เห็นนะ
โอ้โห
ถ้าได้แล้วก็ลุกเลย
มันไม่ทันใจครับ
นั่งลงก่อน
นั่งกินเป็นมีระเบียบหน่อยโอ้ดูมือน้อย
นั่งลง นั่งลง
มือน้อยขอแล้ว ขอครับขอ
เสียง
เอ้ยขอครับขอครับ ไปแล้วไปแล้วไปไหนกันต่อโอ้โหดู
ก่อน จุ๊บจุ๊บก่อนจุ๊บ
เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะมือเพิ่นเอา
โอ้มึง
มีแต่ขี้ดิน
มือมีแต่ขีดิน มีแต่ขี้ตมเลยมิ่ง
โอ้โห
นั่งลงมาแล้ว
มาพี่
นั่งลง
นั่งไหนบ่เนาะเอา
นั่งลง
อ่อนไว้นะนั่ง
นั่งลงก่อนนั่งลงนั่งลงเลย
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ไหนขอทำไงถ้าอ้อนขอก่อนวะ
นั่งลงนั่งลง เอ
ขอ
อ
เออนอนลงหนุนตักด้วยหนุนตักก็ดี
ตักก่อน
หนุนตักด้วยหนุนตัก
โอ้ยจะนุ่นตายี่ลิ้นแต่นี่
หนุนตักด้วย
โอ้ย
เออเฮ้ยเฮ้ย
ขาข่อยสีหักเนี่ย
หนุนตักแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขอนะครับ ขอกล้วยนะครับแม่ ขอกล้วยนะครับโอ้ย
หมดแล้วกล้วยหมดแล้ว
กล้วยมาเลยบ่ทันใจหลาเลยเบิดแล้วโอ้โห
หมดแล้ว
อ่อนอ่อน เอา อ่อนกันเข้าไปเอา
หมดแล้ว
อย่าลืมซื้อนมมาฝากหลานในเด้อมื้อนี้เด้อ กอดเลยกอดแน่นเลยเอาอุ้ย มือมีแต่ขี้ดินเฮ้ย
เต็มหน้าวันนี้
เอ้ยมีแต่ดินเลยอ่ะอ่อนครับ
โอ้
เมียครับ
ย
มีอีกบ่มีนมอีกบ่
หมดแล้ว
มีนมอีกบ่บ่มีนะ
เต็มเลย
เอากอมนอนเนี่ยกอมนอนเนี่ย
นะไม่เจ็บไม่แต่ขีดินเลยนี่
กอมลูกชายนอนเนี่ย เออ
นอน
เอานอนนอนนอน
มงขนที่เป็นสีทอง
ขนสีทองบ่ ขนเหลืองเขาไม่ได้ทองถูขี้ดินไหลไม่ได้ขัด
จริงๆนะนี่
ขนทองบ่ ไปดูดิขนทองไหมขนทองจริงไหม นี่แม่ถามว่าสร้างมีหูบ่นี่หูเพิ่นอยู่นี่เด้อนี่ไหนเราจะเปิดรู้หูบ่นี่หูเพิ่นเด้อคุณแม่นี่หูเพิ่นอยู่นี่นี่
ใช่
นี่
ก็นี่ไงหูผม
<laughs> นี่ มีหูอยู่ ใจช่วงงานหน่อยมึง อ้อนแม่นะ อยากไปเที่ยวน้ำบ่ อยากไปเที่ยวตลาดน้ำว้ายตั้งนี่คือเมาเดี๋ยววะ <laughs> บ่มีนมนะแม่ อ้อนอ้อนอ้อน ไปพาแม่ไปเอานมไป จูงมือไปเลยจูงมือไปซื้อนมไป ไปไหนแล้วอืดอืดอืด
ไปซ้าย
จูงมือไปแล้ว ผมรู้ที่มีขนมกินตามผมมาเลย
มิ่ง
ตามผมมาเลยแม่ผมรู้แล้วอยู่ที่ไหน
มาพี่มาพี่มาพี่ มาพี่
ไปแล้วไปแล้วพากันไปไหนแล้วเอ้า หูรู้ที่มีขนมหรือเปล่าไปแล้วไปแล้วพุ่นน่ะแม่ไปแล้ว นะพี่ ตามไปแล้วเอ้ยเอ้ยเอ้ยผมดูแล้วแม่ทั้งพุ่นบ่แม่ดูตูดครับดูท่าเดิน ไปแล้วไปใส่อีกเข้าป่าได้บัดนี้ หนีแม่เข้าป่าแล้วเอา ถูกัน ถูตูดก่อนโอ้โหถู เอาถู เอามาล่อไปมาล่อไปล่อกับหลักไปเลย มาเร็ว
มาไปไป เข้าหลัก
มา
เอาแต่ฟังนี่ไหม
เมาแล้วนอนเกียกมันนี่ มาเร็วๆเรียกมาด้วยดิ
มาเร็วมาเร็วมานี่มา มา
ไปเร็วๆไปแล้วแม่ไปแล้ว นี่ ถู นี่ของหลาไหมถึงหิวถึงสิกินถึงสิถูเอาแบบไรกันแน่ปะนี่เอาไป เร็วๆถึงสิกินถึงสิถู
เอาถูก่อน มา
โอ้โห ไปตามไปเอาบ่ไปน้ำอีก
ว่าไปนะ
ถูกัน ไปเร็วๆ
ดูถูขา โอ้ยผมขั้นอยู่เนาะก็สต็อปไปก่อนเดี๋ยวบอก
โอ้โหเนาะ ไป แล้วไปประจำตำแหน่งตัวเองแล้วไปป้อนไปเลย ไปกินไป แซ่บไหมครับเนี่ย นี่มาพ่อต้นนี้อีกแล้ว
มา
เร็วๆ เร็วๆฮึบฮึบ ไปแล้วไปแล่นตามตูดเลยเฮ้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 ยแม่ครับแม่ครับตามผมนะครับโอ้เดินเร็วมากดูท่าเดินดูท่าเดินเร็วมากเร็วมาก ถึงแล้ว
นั่งลงอ้อนนั่งลงก่อน
นั่งลงมาดิ
นั่งลง
ป้อนดิ
ไม่เอานั่งลงนั่งลงครับ
เอาไปดิ
ผมต้องนั่งลง
อ้อนก่อนเป็นระเบียบกินเป็นระเบียบ เร็วๆนั่งอ้อนแม่ก่อน
นั่งลงแล้ว นั่งลง
ไหนท่าอ้อนทำไงโยกดิ
เยอะ
เอ้ยเอ้ย
อันนี้ค่ะอะไรนี่
เอ้ย เอ้ยโยกเอ้ยเอ้ยเอาป้อนไปป้อนนะเอาโยกใหม่โอ้ยได้กินกับพ่อเลย เอาโยกใหม่โยกใหม่
เอาใหม่อ้อนใหม่อ้อนใหม่
อ้อนใหม่อ้อนดิดินั่งลงดิ
ยกใหม่
โยกดิ โยกดิ ช้างด่างนะครับฝั่งนี้เฮ้ย
งึกก่อน
โยกหัวน้ำ
ยกยก
เออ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 โยกหัวดิโยกหัวขึ้นลง
ยก ยก
ฮึบ
ยก
ฮึบ <laughs> มันท่าอะไรเนี่ยคุณแม่มันท่าอะไรเนี่ย มันท่าอะไรเนี่ยก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามารับชม คลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับผมคลิปนี้บ๊ายบายครับผม